เยี่ย
เย้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Live at G ฮะรายการสดของคนรักดนตรีนั่นเองครับ6โมงถึง 2ทุ่มเจอกันเป็นประจำแบบนี้ครับ
yes ครับผม ครับผม
แน่วันนี้อยู่กับผมโตโต้นะฮะแล้วก็ VJ เซเลบของเราครับ VJ รุ
ครับ สวัสดีครับ
จเย้
สวัสดีครับผมไม่ได้มาจัดนานเลยพี่
สวัสดีครับ จริงๆจันทร์ที่แล้วเนี่ยรุจต้องมาแต่ว่ารุจไปไหนมาครับติดภารกิจอะไรฮะ
ครับครับ จันทร์ที่แล้วติดภารกิจครับ
ครับผม
ถ่าย MV ครับผม ก็เป็นการถ่าย MV ที่ต้องบอกว่าใช้ศิลปินเปลืองมากที่สุดครับครั้งหนึ่งในแกรมมี่เลย
โอ้ผมดูใน อินสตาแกรมของพี่ฟองเบียร์ของคนนู้นคนนี้โอ้โหเรียกว่าพร้อมใจกันใส่ชุดนักศึกษากันหมดด้วย
ครับผม ของผมด้วยฮะ ใช่ ก็เป็นการเขาเรียกว่าโปรเจกต์ Love Pill 2 นะครับที่รวบรวมเอาศิลปินทั้งหมดโหเยอะมากอะนะครับไม่ว่าจะเป็น AB Normal นะครับ Yesterday นะครับ
ครับ
Seal นะครับ SDF และ NOS มีผมด้วย
โอ้โห
มีโอ๊ตปราโมท
โอ้
นะครับมีน้องฟิล์ม
โอ้
นะครับมีพี่วินโมโต้เก่านะครับแล้วก็มีพี่เอสจิรากร
โอ้
ประมาณสัก3ล้านชีวิตได้
โอ้โห
ที่มาในวันนั้น
ครับผมหมดประเทศกันเลยทีเดียวเรียกว่ามากันหมดหมู่บ้านเลยคือที่เป็นรายชื่อวงนี้ก็
<laughs> ถูกต้องครับกับเพลงที่ชื่อ ถูกต้อง
ไปกันทั้งวงเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับคือไม่ได้แค่แบบส่งมาตัวแบบวงละคนไม่ใช่นะอันนี้คือมาทั้งหมดทั้งวงทั้งค่ายด้วย
ผมได้ยินช่างแต่งหน้าช่างทำผมบ่นแล้ว
ครับ เหนื่อยมากใช่ไหม ไม่ไหวแล้ว
วันเดียวครับทั้งหมู่บ้าน
<laughs> ไม่ใช่นะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับกับ
ครับผม เพลงของรุจเพลงอะไร
เพลงนี้ชื่อว่ากระทันหันจริงๆร้องแค่3คนแต่มาทั้งค่าย
ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับโปรเจกต์ครบรอบ3ปีของ V Record
อ๋อเป็นการมารวมตัวกัน
นะครับ ใช่นะครับแต่ว่าผมว่า
อารมณ์ประมาณนี้ด้วย
MV นี่ต้องติดตามนะเพราะว่า
ครับผม
MV นี่ทุกคนจะกลายเป็นเด็กโข่งหมดเลยครับแต่งชุดนักศึกษาหมดทุกคน
ครับ
นะต้องติดตามครับว่าจะเป็นยังไงประมาณสักเนี่ยเดือนหน้าได้ฟังกันแน่นอนครับ
แน่นะก็ว่ากันไปครับนี่ทำให้เป็นเหตุผลที่รุจหายไปเมื่อจันทร์ที่แล้วแต่วันนี้หนุ่มรุจมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะ ถูกต้อง ถูกต้อง yes
ใครที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ก็ทักทายพูดคุยกับรุจกันได้เต็มที่รวมทั้งแนะนำ MV เจ๋งๆที่คุณอยากจะชมมาได้ทาง SMS ของเราครับ
ครับผม
4642888นี่นะฮะ
ใช่ครับหรือว่านะครับจะโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์66
58288 ถึง9 ครับ
สายตาไม่ดี สายตาไม่ดี
เอาจริงเหรอ
ใช่ครับผมไม่ได้ใส่แว่นเหมือนพี่โต้นี่ฮะ
โอ้ทั้งนี้ก็ตลอดทั้งรายการแล้วล่ะครับรุจเพราะป้ายเราอยู่ตรงนี้ทั้งรายการครับผมนะ 026658288ถึง 9 ครับทาง
<laughs> ครับผม
Facebook ก็ facebook.com/gmmmusic รวมทั้งชมรายการเราสดๆทางดิจิทัลได้ทางเว็บไซต์ครับ gmmmusic.com/live แล้วก็ทางแอป
GMM Music ครับผม ใช่
GMM Channel นั่นเองครับ
ต้องครับแหมพี่โต้ทำงานดีนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับพี่
yeah นะฮะแต่ว่าต้องอัปเดตเรื่องราวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหน่อย
เมื่อวานนี้
นั่นแหละ
ใช่ครับเมื่อวานนี้นะครับทุกคนต้องบอกว่าทั้งประเทศนะครับถึงกับตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นการประกาศผล ผู้ที่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะตำแหน่งเนอะเดอะสตาร์คนที่9ของเมืองไทยครับ
ครับผม่นะ
แน เขาก็คือน้องตั้มนั่นเองนะครับโอ้โห
โอ้โหยินดีด้วยครับตั้มครับ
สุดยอดนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่น หลานเหลนโหลนหลูนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งของผมเนี่ยแหละฮะ
ถัดจากรุ่นของรุจนี่กี่รุ่นนะ
5 รุ่นแล้วฮะ
5 รุ่น
เพราะผมรุ่น 4 น้องก็รุ่น 9นะครับก็เหมือนกับว่า
4 โอ้โห แม่อย่างกับพระเครื่องเลยเดียว
<laughs> คือเอาง่ายๆว่าน้องที่อายุน้อยที่สุดของเขาเนี่ยนะครับอายุห่างกับผมเนี่ยเกินรอบหนึ่ง14 ปี
แต่ก็ไม่แน่อาจจะมีโอกาสได้มา
ถูกต้อง
ร่วมงานกันได้ต่อให้จะเป็นรุ่นไหนก็เถอะนะฮะแต่ถือว่าก็เข้ามาอยู่ในวงการเดียวกันแล้ว
ก็ต้องได้เจอกันนะครับยังไง ใช่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับยังไงก็ต้องฝากตามด้วยนะกันนะครับกับแฟนคลับของ
ครับผม
The Star 9 ทุกคนนะครับแล้วก็
ใช่ไม่ใช่แค่ตั้มคนเดียวนะ
น้องตั้มด้วยใช่ครับ
นะฮะยังมีคนอื่นเดี๋ยวเขาก็จะมีซิงเกิลกันออกมาครับก็ติดตามผลงานกัน
เดี๋ยวมีอัลบั้มปั๊บเขาก็ต้องมาที่นี่นะครับเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนครับ
yeah นะฮะแต่ว่าตรงนี้ยินดีกับตั้มด้วยละกันนะครับ yeah คุณคือคนที่สุดยอดมากที่สุดนะฮะ
ถูกต้องครับเย้ ต้องครับ
กว่าหลักหมื่นหลักแสนคนนะ
ที่มาสมัครก็หลายหมื่นนะฮะกว่าจะได้มาแค่8คนสุดท้ายนะฮะแล้วก็ได้
ออดิชั่นโหแล้วเล่าอะไรอย่างนี้นะ
วุ่นวายมากพี่สมัยผมไปนี่ก็แบบโอ้ไม่ไหวแล้ว
คือแบบกว่าแค่แบบเข้ารอบนี่
โอ้ยอย่าไปคิดยากมาก
ก็ฟินแล้วนะ
ถูกต้องครับ
ผมเห็นหน้าตึกอ่ะแล้วช่วงที่เขาประกาศรับสมัครอ่ะ
ปั๊มเต็มครับ ไม่ได้คือปั๊มเต็มนี่หมายถึงแบบคือไม่ได้หมายความว่ารถมาจอดเติมน้ำมันนะคนไปรับสมัครนี่ไปนั่งรอ
โอ้รอไปถึงในปั๊มเลยเหรอ
ถูกต้องครับขี่ขึ้นไปบนชั้นปั๊มเลยก็มีนะฮะมันมีชั้นเดียวแล้วครับ
จริงดิ ครับผม
<laughs> โอเค
เนี่ย
เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้นะเราจะมีอะไรให้ติดตามกันบ้างนะครับพี่โต้ครับ
ไฮไลท์วันนี้ไปดูกันฮะ
ถูกต้องครับ
นี่ไฮไลท์วันนี้ครับก็เป็นภาพบรรยากาศครับเทศกาลดนตรีร็อกกลางฤดูร้อนนะฮะที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับวันเสาร์โอ้โหนี่ฮะริมทะเลสาบเมืองทองธานีครับ
เย้ นี่เขาไม่ร้อนกันเหรอครับพี่
ไม่ร้อนครับ
แต่ผมว่าบรรยากาศในงานน่าจะร้อนมากกว่าเพราะว่ารวมเอาพี่ๆวงร็อกหลายๆวงนะครับมารวมกัน
ครับผม นี่นะครับ
นะนี่ครับแล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับของพี่ทรายนะครับเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่
ต้องบอกว่าเพลงเขาสุดยอดมากเพลงนี้ผมชอบมาก MV ก็เจ๋งมาก
โอ้โหเสียงเขาที่สุดแล้วฮะ
นะครับกับเพลงที่ ใช่เพลงที่ชื่อว่าถึงเวลาต้องเรียนรู้ครับ
ใช่แล้วก็เป็น Daily Report ของเราตอนหลังสัปดาห์นี้ครับนี่วันนี้หนุ่มคนนี้ไม่ได้โผล่แค่ตัวมิวสิกวิดีโอหรือว่าหน้าของเขาอย่างเดียวครับเดี๋ยวเขาจะมาสดๆในรายการของเราเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ โอ้โห ใช่ครับ
นะหนุ่มต้อวันธงชัยนั่นเองครับจะเข้ามาสัมภาษณ์พูดคุยพร้อมกับโชว์ร้องสดด้วย
ใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งครับก็คือเป็น
แล้วก็
premiere MV นะครับที่แรกในโลกในจักรวาลเลยทีเดียวนะครับกับเพลงที่ชื่อว่าโปรดถามสักคำนะครับจาก
ถูกต้อง
แพรวคณิตกุลครับผมเป็นเพลงประกอบละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพด้วยนะครับตอนคุณชายพุทธิพัฒน์ครับผมแน่
แน่ ครับผม แน นี่คือไฮไลท์ของเราในวันนี้ครับโอ้โหสนุกสนานแน่นอน2ชั่วโมงเต็มครับแล้วก็มีของมาแจกเหมือนเช่นเคยด้วยกับ topic ของเราในวันนี้ครับวันนี้เรามี
่ โอ้ตื่นเต้น ต้องครับ ครับผม
CD DVD
6 2 13 13ครับพี่
6 2 12 6 2 13 หมายแต่ว่าคือเขาเอาเพลงตอนอัลบั้ม6
ใช่ครับ
2 12เนี่ยมา reunion ใหม่
ใช่
1แผ่นก่อน
ครับ
แล้วก็อีกแผ่นก็จะเป็นเพลงโดนๆของศิลปินทั้ง6ท่านเนี่ย นะฮะ
ครับ
อีกแผ่นหนึ่งด้วย
คือผมเพิ่งเห็นว่าปกติแล้วเนี่ยคอนเสิร์ตจบถึงจะมีซีดีออกมาเป็นแบบเหมือนกับโปรโมทนะแต่นี่คือทำซีดีออกมาโปรโมทก่อนคอนเสิร์ตแสดงว่าต้องยิ่งใหญ่มากๆนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับยิ่งใหญ่มากฮะ6 2 12นะ
มีใครบ้างครับพี่ครับ
คือณยุคนั้นนะตอนที่อัลบั้มวางแผงเนี่ย
ครับยุคนั้นฮะ สมัยผมเด็กๆใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นเทป สัปดาห์เดียวขายได้2ล้านตลับ รุดคิดดูสัปดาห์เดียว2ล้านตลับ
ของใครบ้างครับพี่
ครับผมนะฮะก็มีพี่ทาทายังพี่มอสนะครับคุณนัทมีเลีย UHT พี่เจเจตลิน
UST พี่เจเจตริน
นะฮะแล้วก็พี่ตินาคริสติน่ากิล่านั่นเองครับแล้วก็ตอนนั้น6
โอ้
2 12นี่ก็จะเป็นครั้งแรกของพี่นัทมีเลียที่เขาเรียกว่าลองขยาย
ครับ
part ตัวเองจากเป็นนักแสดงมาเป็นนักร้อง
มาเป็นนักร้องด้วย
ใช่มาเปิดตัวในโปรเจกต์นั้นแล้วดังระเบิดระเบ้อนะครับทำให้ตอนนี้มีคอนเสิร์ต6 2 13 แล้วก็อัลบั้มนี้ออกมาเพื่ออะไรครับผมว่า
ครับ
ใจความหลักเลยก็เพื่อที่จะมาทวนกันว่าเพลงที่โดนนะตอนนั้นเนี่ยนะฮะไปฟังร้องกันให้ขึ้นใจพอคอนเสิร์ตขึ้นก็จะได้ร้องตามกันสุดเสียงเลย
ใช่ อ๋อก็คือเหมือนกับว่าคนที่จะไปเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวฟังก่อนจะได้รู้ว่าวันนั้นเนี่ยเขาจะมีเพลงอะไรกันบ้าง
ได้ สำหรับใครที่เริ่มหลงหลงลืมลืมไปบ้างแล้วว่าแบบเอ๊ะแหมตอนนั้น
ต้อง เพราะว่าคนฟังรุ่นนี้เขาต้องอายุเยอะนิดนึงนะ
ใช่จำได้ว่ารักกันเลยเราหรือคนรุ่นใหม่ด้วยไงว่าแบบเอ๊ะยุคนั้นตอนนั้นดังอะไรกันบ้าง
อ่ะ เราแจกกันถึง2แผ่นเลยนะครับต้องขอบคุณทาง Grammy Big ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ topic ของเราในวันนี้นะฮะคุณอยากให้ศิลปินคนใดกลับมา reunion กันอีกครั้งครับ ศิลปินคนใด
ถ้าเป็นพี่โต้เลือกใครครับ
ไมโครผมชอบไมโคร
แต่เขาก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตนะครับพี่
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นแค่โปรเจกต์ชั่วคราวแต่
แสดงว่า
reunion แล้ว
ผมอยากเห็นพี่ศักดากลับมาทำงานร้องเพลงกับพี่แอมอีกครั้งหนึ่ง
แอมดา
ใช่สมัยนั้นเป็นอัลบั้มแรกเลยที่ผมฟังแล้วก็ผมร้องได้แบบติดหูติดตามากก็คือเพลง เพื่อเธอตลอดไปนี่เพราะที่สุด ถ้าเขากลับมาอีกครั้งนี้ต้องมีคอนเสิร์ตด้วยผมว่าผมจะไป
หวานเจี๊ยบเลยนะ ถ้างั้นก็อินคาก็กลับมาด้วยเลยครับผม
ต้องครับอินคาด้วยอัลบั้มใหม่อาจจะชื่อว่าเอาคานะครับเพราะว่ามันร้อนมากต้องออกไปอยู่ข้างนอก
อาจจะเป็น in trend
<laughs> โอเค
in bed อะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะก็เคลียร์กันมาครับศิลปินคนไหนที่คุณเคยชื่นชอบแล้วเขาก็เรียกว่าห่างหายการทำเพลงไปแล้วเนี่ยอยากให้ใครกลับมา reunion อีกครั้งนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
4642888 SMS ของเรานั่นเองกับ topic ในวันนี้ครับ
เอาละนะครับถึงช่วงของเราแล้วนะครับกับ MV Vote ครับผม MV Vote MV Vote MV Vote ในวันนี้นะครับเรามีหัวข้อนะครับให้ทุกคนต้องบอกว่าเป็นสาวๆส่วนมากนะฮะจะรู้สึกว่า ช่วงนี้เนี่ยหนุ่มๆหลายคนเป็นไอดอลของเขานะเป็นคนที่เขาอยากจะมีโอกาสได้มีแบบได้มาอยู่ใกล้ชิดกับเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราตั้งให้เลยครับกับ MV ที่เอ้ยไม่ใช่สิกับ MV Vote นะครับหัวข้อว่าพระเอก
หัวข้อ
MV เพลงใดนะครับที่คุณอยากได้มาเป็นชายในฝันครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีเพลงอะไรกันบ้างครับ
จะหยุดเวลา ด้วยนาฬิกาเรือนไหน อยากจะใช้เวลากับเธอให้นานเท่านาน เพลงนี้ซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำๆเปิดฟังเพื่อให้ย้ำว่าฉันรอเธออยู่เพราะที่ฉันนั้นอยากบอกให้เธอรู้อยู่ในเนื้อเพลงที่ส่งมา
หาทุกข้อความหาทุกเสียงเพลงที่ฉันต้องการหาทุกมุมมอง หาทุกคำร้องเพราะฉันอยากรู้
นี่แหละครับ
พี่โต้เลือกใครครับ
โอ้โห หล่อประชันกันหมดขนาดนี้เรื่องไม่ถูกเลยเดียวแล้วหล่อกันคนละสไตล์ด้วยอะไรนะฮะ
พี่โต้ชอบแนวนี้เหรอฮะ ชอบแนวนี้เหรอพี่
นึกภาพแทนสาวๆครับผมไม่ใช่สาวๆอยู่แล้วล่ะรุดไม่ต้องถาม
อ๋อ นะฮะโอเคครับนะเรามาไล่กันอีกทีหนึ่งนะครับกับ MV1 นะครับจะหยุดเวลาได้ไหมนะครับของโตโน่นั่นเอง
And the Dust นะฮะนี่ก็คุณโตโน่เองเลย
นะครับ ใช่ ถูกต้องนะครับ
นะครับส่วน MV 2นะฮะส่งเพลงนี้คืนมาให้ฉันทีครับเพลงจากพี่เอจิรากรแต่ว่าพระเอกมิวสิกวิดีโอคือคุณเคนภูมินั่นเอง
โอ้โหอันนี้ก็รูปหล่อกล้ามใหญ่นะครับเป็นพระเอกด้วยนะครับอ่ะ
ขั้นเทพเลยเดียวครับผม
แล้วก็สุดท้ายนะครับกับ MV3 นะครับเพลงที่ชื่อว่าค้นหานะครับจากน้องปันปันนะครับส่วนพระเอก MV เพลงนี้ก็คือ
คุณโทนี่รากแก่นนั่นเองครับผมนะฮะ
ต้องครับโอ้นี่ก็หล่อนะสไตล์แบบติดๆนะเป็นช่างตัดผมด้วยไม่แน่ว่าถ้าได้มาเป็นชายในฝันเนี่ยนะฮะวันๆไม่ต้องทำอะไรครับตัดผมอย่างเดียวเลย
นี่ save cost ด้วยครับผมนะฮะครบถึงสิ้นปีนี่โดนโกนเกลี้ยง
ใช่
หัวโล้นกันเลยเดียวอย่างกับเดมี่มัวนะฮะก็ลองคิดมาแล้วกันนะครับคุณชอบพระเอก
ไม่น่ารอด ครับ
MV คนไหนมากที่สุดนะเรียกว่าเป็นชายในฝันของคุณครับพิมพ์
ได้แล้ว
MV 1 MV 2หรือ MV 3ส่งมาที่ SMS ของเราได้เลยครับ4642888ส่วนตอนนี้เดี๋ยวไปพักกันสั้นๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุย